ไม่แน่ใจครับ ไม่แน่ใจอาจจะจำชื่อไม่ได้ แต่ว่าสิ่งที่อยากจะสื่อสารก็คือระยะสั้นนี้กลิ่นมันกำลังโชย อันนี้อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้การคาดการณ์ว่ากรกฎาปลายกรกฎาคมนี้ต้นสิงหาคมนี้ตลาดน่าจะเดี้ยงลงมาก่อนเนี่ยเป็นไปได้ เพราะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ คือถ้า S&P Tech Stock ขึ้นไป ผมไม่ว่าอะไรหรอก มันควรต้องเป็นอย่างนั้น อันนี้รูปนี้คือรูปนี้ปกตินะครับ ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ แต่ที่มันไม่ ปกติอ่ะมันอยู่ที่ไม่รู้เอามาไหม ไม่ได้เอามาอีก ไม่ได้เอามาครับ ก็คือเรื่องการที่ NASDAQ มัน outperform S&P ซึ่งการที่ NASDAQ outperform S&P ย้อนความกลับไปใน 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันจะเป็นสัญญาณที่ไม่ดี outperform และทำ new high มักจะตามมาด้วยการถล่มของตลาดนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เดาว่าปลายเดือนนี้ต้นเดือนหน้าตลาดหุ้นอเมริกาควรพัง และถ้าตลาดหุ้นอเมริกาพังเราก็ได้รับ sentiment เชิงลบไปด้วย แล้วก็บังเอิญเรากำลังอยู่ในช่วงการที่ถูก downgrade EPS อย่างหนักอยู่พอดีนะก็ผีซ้ำด้ำพลอยไปนะครับ ถัดมานะครับ อันนี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์เรื่องของอะไรครับจำนวนนะฮะ นะครับเปอร์เซ็นต์ของพวกแบบ เรียกได้ว่ายอดขายนะครับ ยอดขายของพวกการเติบโตของยอดขายของพวกบริษัทพวก Tech Stock กับพวกของ เรียกได้ว่า Old Economy พวกบริษัทดั้งเดิม เราจะเห็นได้ว่า ยอดขายเนี่ยเปอร์เซ็นต์นะฮะมันเริ่มตกลง ส่วนพวก Tech Stock เนี่ยมันเริ่มมีสัดส่วนที่สูงขึ้น นะครับเต็มร้อยนะฮะจากเดิมพวก Old Economy เนี่ยฮะก็จะมีสัดส่วนอยู่ประมาณ 50-60% นะฮะพวก Tech Stock เนี่ยก็อาจจะแค่ประมาณ 10-15 แต่ว่าในช่วงหลังเห็นไหมฮะเริ่มสลับขากันแล้ว นี่คือแนวโน้มที่มันเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของกำไรนะฮะภาพรวมของการเติบโตของกำไรในที่ผ่านมาพวก Tech Stock นี่คือกำไรที่มันปรากฏขึ้นใน 10 ปี คือโดดขึ้นไปเมื่อเทียบกับพวก Old Economy โอเคไหมครับ พวกบริษัทดั้งเดิมนะครับ อันนี้ก็คืออะไรจำนวนนะฮะจำนวนบริษัทนะครับจำนวนบริษัทที่เน้นไปทางด้านพวกพัฒนาพวกซอฟต์แวร์ สวนทางกับพวกที่มันเป็นพวกอุตสาหกรรมการผลิต ถอยหลังลงคลอง นี่คือพวกที่เกี่ยวกับพวกพัฒนาซอฟต์แวร์ต่างๆอันนี้ก็คือการเติบโตของมันนะครับ อันนี้ก็คือพวกการลงทุนนะฮะ เป็นพวกpublic private ขออภัยเป็นพวก private investment ซึ่งก็เน้นไปทางการเทียบกับ GDP ไปนะครับ รูปนี้ไม่เป็นไร ขอไปดูที่รูปนี้เลยดีกว่า รูปนี้ผมชอบมาก โคตรชอบเลย รูปนี้นี่บอกอะไรได้หลายอย่างในชีวิตและทรัพย์สินมาก อันนี้คือปัจจุบัน สีฟ้าเนี่ย10 ปีที่แล้ว จำนวนเรียกได้ว่าขนาดของ Market Cap ของหุ้น Tech Stock ในประเทศนั้นๆแล้วกัน 10 ปีที่แล้วเนี่ยขนาดของ Tech Stock ในจีนไม่มี 10 ปีถัดมากลายเป็น 46% ของทั้งหมด อันนี้เห็นอะไรได้ยังครับว่าการเติบโตของ tech ในจีนเนี่ยมันแรงเร้าใจมาก แล้วลองนึกภาพไปอีก 5 ปีข้างหน้าดิ เห็นอัตราการเติบโตแล้วดุไหมฮะ ที่เทียบกับ Market Cap ของทั้งตลาดนะครับ เทียบกับ Market Cap 10 ปีที่แล้วไม่มี 10 ปีถัดมาเป็น 46% ของ Market ทั้งตลาดของจีน เคยได้ไปดูพวกสตาร์ทอัพของจีนไหม มันทำงานกันทั้งวันทั้งคืนอ่ะ มันจะมีแอปอันหนึ่งของจีนเนี่ยแหละที่เข้ามาในไทยแล้วนะครับ เป็นบริษัทเล็กๆ บริษัทหนึ่งนะครับ พัฒนาพวกระบบโปรแกรมการเทรดเนี่ย ผมก็เคยได้เห็นเขาทำงานนะโหแม่งทำงานกันทั้งวันทั้งคืนไม่หยุด ไม่หยุด คิดนู่นคิดนี่คิดออกมาตลอดเวลา แต่ถ้าเป็นคนไทยก็คืออะไร เข้างาน 10 โมงเลิกงานก็4 โมงก็ต่างคนต่างไปใช่ป่ะ ไม่มีแต่คนจีนนี่คือตลอดเวลา มันทำงานกันตลอดเวลา เช่นเดียวกันตอนสมัยผมทำงานกสิกร กสิกรก็มีรับพวกพนักงานรุ่นใหม่ๆเข้ามาเนี่ย เริ่มเน้นไปที่คนต่างประเทศมากขึ้น เพราะว่าแบงก์ชาติเขาเปิด open เขาเริ่มเปิดไม่ได้มี limit เหมือนเดิม เขาก็รับเด็กจีนเข้ามา โอ้โห เงินเดือนก็ต่ำกว่า ความขยันนี่ประมาณ 3 เท่าเมื่อเทียบกับเด็กไทย ดังนั้นเนี่ยผมกำลังคิดว่าอัตราการเติบโตในอนาคตของพวก tech จีนเนี่ยมันจะยิ่งใหญ่กว่าที่เราเห็นอีกเยอะมากๆ ดูแค่ 10 ปีนี้แล้วดูอย่างอเมริกาครับ 10 ปีที่แล้วก็ 15%ของ Market Cap ตอนนี้ก็แค่ 25%คือมันก็โตนะ Market Cap ของตลาดก็โตทุกคนก็โต แต่จีนนี่มันดุมากอ่ะ นี่คือการเติบโตที่ดุแสนดุนะฮะ ดังนั้นเราลองมาดูอันนี้เป็น IMF ที่คาดการณ์ ผมจำไม่ได้แล้ววันไหนที่ IMF ได้คาดการณ์ GDP ออกมานะครับ แต่ว่าพอเขาคาดการณ์ออกมาปุ๊บผมลุยหุ้นจีนแบบเต็มสูบเลย เพราะวันที่ IMF คาดการณ์ออกมาแล้วอเมริกาจากเดิมเนี่ยนะฮะเขาวางไว้อยู่เอาอเมริกาอเมริกาอยู่ไหนอเมริกาอเมริกาอยู่นี่นะฮะ เดิมทีเนี่ยนะครับวางไว้อยู่ที่ประมาณลบ 5.9 นะครับเดิมนะคาดการณ์ปรับใหม่เป็นลบ 8 ปีถัดมาปีหน้าเนี่ยเดิมทีคาดว่าจะโต 4.7 เหลือโต 4.5 หุยนี่หนักมากนะครับ IMF คาดการณ์ GDP อเมริกาเนี่ยจากลบ 5 กว่าๆกลายเป็นลบ 8 เรื่องใหญ่นะครับ แล้วก็ปีหน้าจากเดิมคาดการณ์โตเท่าไหร่ 4.7 เหลือแค่ 4.5 แปลว่า 2 ปี ปีหน้าสิ้นปีหน้าเนี่ยเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยก็ยังติดลบอยู่มหาศาลอยู่ เข้าใจความหมายนะครับ แต่ดูดิ พอมาดูที่ China China อยู่ไหน China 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 เดิมทีนะครับ คิดออกมานะครับ ว่าจะโตปีdrop ปีนี้โตมา 1.2 เหลือโต 1%ปีหน้าโต 9.2 ปีหน้าเอาแล้วก็ปรับใหม่เหลือ 8.2%ดูแม้ว่าจะปรับลง แต่ดูดีป่ะ ดูดี เวลาเราเห็นตัวเลขพวกนี้เนี่ย เราเห็นคนอื่นแม่งก็เห็น แต่ภายใต้ตัวเลขเดียวกัน การเห็นใครคิดอะไรได้ ย้ำนะฮะ เวลามีการรายงานตัวเลขอะไรออกมาเนี่ย เราเห็นคนอื่นก็เห็น แล้วเห็นแล้วเขาคิดอะไร เราต้องคิดด้วยว่าในระบบการเงินทั้งหมดเนี่ย คนที่คุมเงินเนี่ยเขาก็ได้ข้อมูลแบบเดียวกับเรานั่นแหละ IMF แม่งประกาศออกมาทุกคนก็เห็นน่ะ มันก็ต้องมีทั้งกองพวก global fund global fund ก็มีทั้ง passive fund active fund นะครับ กองไทยกองต่างประเทศ บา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  มันจะคิดอะไร เราต้องเดาทางเขาให้ออก พอผมเห็นอย่างนี้ผมก็เดาแล้ว แม่งอย่างนี้ทุกกองในโลกก็ไปจีนดีกว่าไหมจะไปลงทุนทำไมในอเมริกา อเมริกาแม่งขึ้นมาเยอะมาก ตอนนั้นนะฮะ ณ วันนั้นเนี่ยคืออเมริกามันฟื้นขึ้นมาแล้ว 30-40%จีนยังไม่ค่อยขึ้นเลย แล้วจีนก็ไม่แปลกที่มันจะยังไม่ได้ค่อย คือยังไม่ค่อยขึ้น เพราะมันก็ไม่ได้ค่อยลง มันก็อยู่กับที่ มันก็อยู่กับที่ แล้วแต่มันยังอยู่ต่ำกว่าตอนโควิด แต่มันฟื้นสภาพ ถ้าเราไปดูกิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจ PMI อะไรทุกอย่าง คือเขาฟื้นสภาพกลับไปก่อนโควิดแล้ว มันฟื้นสภาพได้ และ IMF ก็มาคาดการณ์อย่างนี้ ภายใต้หน้ากระดาษแผ่นเดียวกันอ่านอย่างนี้ปุ๊บผมก็เคาะเลย หุ้นจีนอย่างเดียวไม่ต้องคิดอะไรมากอีกแล้ว เงินทุกบาททุกสตางค์ของทุกคนในโลกแม่งจะไปจีน ดูแค่นี้ก็รู้แล้ว แล้วก็หลังจากนั้นผ่านมาอีก2อาทิตย์ถึงได้มาปรากฏให้เห็นอะฮะผมก็อิ่มดิ เข้าใจความหมายไหมครับ เวลาเราได้เห็นอะไรพวกนี้เราต้องคิด เราเห็นคนอื่นก็เห็น ดังนั้นทุกๆตัวเลขอย่ามองข้าม อย่าปล่อยผ่านนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของจีนครับ ปีหน้ายังโตอีก 8 ถ้าเป็นผมก็หุ้นมัน year to date return ตอนนี้ก็แค่ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เอง year to date return นะฮะ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าขึ้นไม่เยอะนะครับ ผมว่าก็ซื้ออีก ถ้าตอนนี้หุ้นจีนขึ้นมาแล้ว แล้วเราจะซื้อทันไหม ยังไงก็ทัน ท่านก็แค่พรุ่งนี้ก็ส่งคำสั่งซื้อไปก็จบ ใช่ป่ะ อย่าคิดมากดิ เวลาเราจะมีเงินก้อนหนึ่งอ่ะ เวลาเล่นกับหุ้นที่มันขึ้นมาเยอะๆนะครับ ง่ายมากนะครับ เป็นผมซอยครับ ซอยเป็นจะ10ไม้5ไม้อะไรก็ว่ากันไป ไม้แรกซื้อไปเลย ช่างหัวมัน ยอมเสีย และหลังจากนั้นคืออย่าวันไหนมึงอย่าลงนะ มีตัวแดงให้เห็นก็เอาไม้ใส่เข้าไปอีกใส่เข้าไปอีก หรือจะเป็น DCA ทุกเดือนอะไรก็ว่ากันไป คือเราต้องมั่นใจก่อนว่าใน long term มันไปไหม ก็ผมมั่นใจว่ามันไปอ่ะ ใครจะสู้ได้ตอนนี้ คุมโลกก็คุมได้ ใช่ปะการเติบโตกิจกรรมทางเศรษฐกิจมีคนอยู่ในประเทศตั้งพันล้านเงินหมุนเวียนตั้งเท่าไหร่ใช่ไหมครับและที่สำคัญคือมีท่าไม้ตาย ที่ยังไม่ได้ทำเลย PBOC ทำ QE บ้างยัง ยัง soft loan แม่งก็ไม่ได้ปล่อย เข้าใจความหมายไหมครับเขายังไม่ได้ทำอะไรเร็วๆเหมือนอย่างที่ Fed ECB BOJ หรือ BI Bank of Indonesia ทำยังไม่ได้ทำเลยจีนยังไม่ได้ทำเลยนะครับ แค่คิดแค่นี้ก็มันแล้วใช่ป่ะ แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อหุ้นจีน A share ทั้งหมด บางบริษัทมันก็เสื่อมอ่ะ ใช่ไหมครับเราก็เน้นที่อะไรครับกองที่มันลงทุนหุ้นจีนบริษัท tech ที่มันดีๆก็ปิดดีลแล้วนะครับง่ายนิดเดียว นะครับ อันนี้รูปนี้ก็เป็นอีกรูปหนึ่งครับว่ามันจะมีพวก H share นะครับที่เขาซื้อขายกันผ่านฮ่องกงได้แล้วก็ เราอาจจะไปซื้อตัวนี้ก็ได้นะตัว พวกเซี่ยงไฮ้300นะฮะ ตอนเนี้ย year to date return มัน10กว่าเปอร์เซ็นต์เองแต่ถ้า H share อาจจะ20กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเราก็ไปเน้นซื้อใน A share ดิ H share มันแพงแล้วนะครับเนี่ย อันนี้คือให้ต้นปีเป็นศูนย์นะต้นปีเป็นศูนย์แล้วก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วเมื่อวันศุกร์ก็มี drop ลงประมาณสักเปอร์เซ็นต์ให้เราใช่ไหมครับ ก็ซื้อไปสิอย่าไปคิดมากจริงๆ คิดเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมานั่งโทษตัวเองย้ำครับ ไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็ไม่เป็นไร ใช่ครับอย่าไปสนใจครับจริงๆก็ตอนนี้เราต้องยึดกลับไปที่เรื่องแรกกันก่อนว่า มันก็ดีกว่าถือเงินสด ถูกปะ ก็ลองนึกภาพครับว่าเงินสดมันพิมพ์แบงค์ขึ้นมากระเป๋าซ้ายมันกระเป๋าขวามันมีคนทำแล้ว ดังนั้นฉันจะไปซื้อ Tencent ซื้อเสี่ยวมี่ มันดีกว่าไหมอ่ะ เสี่ยวมี่จับตานะฮะเห็นป่ะเคยบ้านใครไม่ใช้เครื่องไฟฟ้าเสี่ยวมี่บ้าง บ้านใคร มีไหมครับ อันนี้ไม่ใช้ ท่านผิดพลาดแล้วไปซื้อเลย นะครับโคตรถูกโคตรดีอ่ะก็ไม่อยากจะเชื่อนะ คือผมไม่อยากจะเชื่อ คือไม่น่าเชื่อไอ้ robot ถูพื้นน่ะ 7,000 น่ะผมว่าสเปคนะไปดูนะเช็คแล้วเช็คอีกเพราะว่าแม่ขอให้ช่วยซื้อมานานมาก ไอ้เราก็บอกไม่จำเป็นมันเปลืองตังค์คือผมเป็นคนที่ เคี่ยวมากกับการใช้เงิน เคี่ยวมากๆผมจะชอบเปรียบเทียบว่ามันคุ้มกับที่ฉันจะต้องจ่ายไหม ความเจ็บปวดที่สุดของผมก็คือการเสียเงินแบบโง่ๆนะครับผมก็จะเช็คแล้วเช็คอีกเช็คแล้วเช็คอีก สุดท้ายแล้วพอซื้อ 7,000 มา เช็คสเปคแล้วนะมันเจ๋งมากอ่ะมันฉลาดมาก มันสุดๆมากถามว่ามันอึดไหมผมก็พยายามถีบเตะมันทุกวันนะเฮ้ยมันก็ยังทำงานได้ดีมากอะนะครับแล้วเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆนี่เครื่องฟอกบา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  อีกหน่อยมันก็ต้องตีซัมซุงกระเจิงแน่นอนไม่ช้ากันเร็ว ใช่ป่ะ นี่คือการเติบโตของมันไหนจะ Tencent อีกโหดยิ่งกว่า อาลีบาบาเอกเดี๋ยวอาลีบาบาเอาบริษัทลูกเข้าอีกโอ้ย ขึ้นกระจุยกระจายนะฮะ story มีอีกเพียบนะฮะ ดังนั้นแช่งให้มันลงแล้วเราก็ซื้ออย่างเดียวแล้วมีรูปหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือแค่รูปนี้รูปเดียวก็จบแล้ว จีนเนี่ยนะฮะกับฮ่องกงเนี่ยปีนี้ PE 14.8 นะฮะ ปีหน้า PE 12 อ่ะถ้าตลาดหุ้นจีนมันลง คนอื่นควรพังวะ อเมริกา 25 เท่าปีนี้ปีหน้า 20 เท่า ซึ่งยังไม่รู้เลยว่าไอ้ที่เห็นเนี่ยมันภาพลวงตาหรือเปล่าเพราะว่ามันปีหน้ามันเป็น EPS คาดการณ์ปีหน้าใช่ป่ะ ปีหน้ามันอาจจะถูก downgrade อะไรก็ได้นะฮะไทยเนี่ยนะฮะปีนี้เนี่ย21 เท่าปีหน้า ผมตีให้นะอ่ะ16 17 เท่า นี่คือภาพลวงตานะครับเพราะของจริงมันจะต้องแพงกว่านั้นเพราะ EPS มันจะถูก revise ลงไปอีกเรื่อยๆเคลียร์ไหมครับแล้วถ้าเกิดจีนไม่ควรไม่ขึ้นประเทศอื่นแม่งควรตายกันให้หมดไหม ถูกไหมครับ แปลว่าถ้าเรากลับมาย้อนดูความตั้งแต่แรกที่เราคุยกันจากตอนต้นกับตอนนี้ถ้าเราจะมานั่งวางกลยุทธ์คิดในเชิงกลยุทธ์ ฉันมานั่งค่อยๆเซตทีละเรื่องนะทีละ bullet เฮ้ยเงินจะไม่มีความหมายวะ ข้อแรก ใน2 ปีข้างหน้า คำถามคือฉันเชื่อเรื่องนี้ไหม ถูกป่ะ อ่ะฉันไม่เชื่อฉันเชื่อว่าตอนนี้เป็นเงินฝืดแล้วก็อีก2 ปีข้างหน้ามันต้องเป็นเงินฝืดต่อก็จบ ก็เก็บเงินต่อไป ก็กลับบ้าน ใช่ไหมครับอ่ะถัดมาเฮ้ยฉันเชื่อว่าแม่ง make sense ที่ จันปิงเล่าให้ฟัง ว่าเฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์พิมพ์แบงก์กระเป๋าซ้ายมากระเป๋าขวาน่าเกลียดแล้วแต่ มันยังทำได้อีกเยอะและอีกหลายๆประเทศน่าจะต้องทำตามมาดังนั้นมันเงินมันไม่ควรจะต้องฝืดแบบนี้ นะครับอ่ะก็แปลว่าสินทรัพย์เสี่ยงมันควรต้องมีการปรับเพิ่มขึ้นและสินทรัพย์เสี่ยงที่ปรับเพิ่มขึ้นอะไรควรต้องขึ้นดีที่สุดล่ะ ก็น่าจะต้องเป็นคนที่มีความเติบโตด้านกำไรที่แข็งแกร่งราคาหุ้นที่ยังถูกโควิดไม่กระเทือนมัน วายใครนี่ไง ก็จบที่เนี่ย นะครับยังเอาต่อได้ไหมเอาต่อได้ แต่นอกจากจีนแล้วที่ผมกำลังเล็งๆไว้ผมก็อยากเล่นหุ้นพวกหุ้นอาเซียนนะหุ้นเวียดนาม หุ้นอาเซียนหุ้นเวียดนามก็ต้องเอาเพราะเวียดนามยังไม่ได้เข้า MSCI เลยนะฮะ ถ้าเกิดเวียดนามโตๆอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยว MSCI ก็ต้องประกาศเพิ่มเวทในเวียดนามเอาเข้าในบัญชีเอาเข้าในดัชนีคำนวณด้วยเนี่ยหุ้นเวียดนามก็ไปอีกนะครับ ดังนั้นการวางกลยุทธ์การลงทุนตอนนี้หุ้นไทยตัดไปก่อน หุ้นไทยตัดไปก่อน ใครอยากจะไปเล่น STGT ก็ตามสบายนะฮะหุ้นไทยตัดไปก่อนนะครับตัดไปเนี่ยเท่าต่างประเทศเนี่ยจีนเวียดนาม แม้กระทั่งในอาเซียน ดีไม่ดี flow มันจะไหลเข้าในช่วงปลายปีปีหน้าด้วย ถ้าเราอ่านเกมดีๆนะ เราคาดหวัง flow ไหลเข้าได้นะครับ Why ทำไมเขาต้องอยู่แต่ในอเมริกายุโรปด้วยอ่ะทำไมเขาไม่ไหลมา เขาควรต้องไหลมา เพราะตรงนี้ยังไม่มีใครใช้นโยบายการเงินชั่วๆเท่าไหร่เลย มันควรต้องไหลมาดิเห็นปะนะครับ รูปนี้ยิ่งทำให้บอกว่าจีนเนี่ยห่างไกลจาก bubble มากนะครับ เพราะว่าอะไร margin เนี่ยนะครับ การบัญชี margin นะฮะนะเทียบกับ volume trade ทั้งหมดนะครับ Market Cap อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับ ในจีนเนี่ยห่างไกลจากตอนปี 2015 มาก ๆ แม้ว่าตอนนี้การขอ margin มันจะพุ่งขึ้นนะ แต่เมื่อเทียบกับขนาด Market Cap แล้วเห็นว่าห่างไกลกับตอนปี 2015 มาก ถ้าใครจะมาบอกว่าให้ระวังฟองสบู่ตลาดหุ้นจีน ผมอยากหัวเราะเป็นภาษามอนเตเนโกรนะครับ อีกไกลดูยังไงเนี่ย มันอีกไกลมากอะนะครับ เช่นเดียวกันกับอะไรครับ ขนาด Market Cap ของตลาดหุ้นจีนเทียบกับ GDP ดูดิ ห่างไกลมากนะครับ แล้วตอนปี 2015 มันก็ควรพังเพราะอะไรครับ ตลาดหุ้นเนี่ยมันขึ้นสวนทางกับดัชนีพวกหลี่เค่อเฉียง Index หลี่เค่อเฉียง Index ก็คล้ายๆแบบพวกดัชนีแบบพวกตอบสนองพวกกิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจต่างๆ การเงินเอ่ยนู่นนั่นอี้เอ่ยการผลิตเอ่ยเขามาผูกกันเป็นดัชนีเห็นปะเนี่ยดัชนีมันดิ่งลง หุ้นมันขึ้น มันก็ควรอยู่ไม่ได้ แต่ตอนนี้หุ้นมันก็ขึ้นตามมาดิไอหลี่เค่อเฉียง Index เนี่ยที่มันฟื้นตามขึ้นมาด้วย ก็ไม่ได้มีอะไรที่จะผิดปกตินะ ในความคิดผมนะครับ แล้วมาดู PMI เนี่ย PMI ในเดือนเมษครับ ใครฟื้นก่อนเพื่อนอ่ะ ก็จีน ฮ่องกงนะครับ ที่มันดีขึ้นนะครับ เป็นแบบว่าเป็นเฉดสี blue เนี่ยนะฮะ แล้วดูประเทศอื่น ๆ ในเอเชีย ก็ยังง่อยเปลี้ยเพลียแรงอยู่ เห็นไหมครับ นี่คือลักษณะของคนที่มันฟื้นและแข็งแกร่งแล้วนะครับถัดมารูปนี้เนี่ยสยองที่สุดละสำหรับตลาดหุ้นไทย อันนี้ Goldman Sachs นะ ไม่ใช่ผมคาดนะ ให้ underweight Thailand แล้วก็ให้เป็นอันดับสุดท้ายเลย ในเอเชียตลาดหุ้นเด่นๆปีนี้ให้ EPS ติดลบ 36 ปีหน้าฟื้น 27 นะครับ Index มันก็เซ็ตที่ 1,250 นะครับ โอ้ให้แย่กว่าฟิลิปปินส์ให้แย่กว่าอินโดอีก แต่ใครครับเขาให้ overweight A share Korea China ไต้หวัน เห็นปะเพราะฉะนั้นคุณจะไปสู้อะไรกับมุมมองระดับ global view ได้เขียนไหมครับ ก็เราก็ต้องโฟกัสน้ำหนักการลงทุนหุ้นไทยก็เบาๆลงหน่อยนะครับ มองไปข้างหน้าหน่อย กลับมาที่ STGT นะฮะ STGT ท่านคิดว่ามันเป็นบริษัททำอะไร ไม่รู้ รู้อย่างเดียวราคามันขึ้นนะฮะ ไม่รู้นะครับ ทำอะไรครับ ถุงมือยาง ถุงมือยางเนี่ยเขาสามารถปรับลายการผลิตไปทำอะไรอย่างอื่นได้อีกปะ ได้เยอะแยะนะครับ ก็อาจจะไปทำถุงยางก็ได้อะนะครับ ไปทำอะไรได้อีกเยอะแยะ ถูกปะ ท่านคิดว่ามันจะเป็นยังไงต่อ ในเมืองไทยอะครับ พวกบริษัทที่เป็นพวกอุตสาหกรรมการผลิตอะเป็นอย่างนี้แหละ เวลาเข้าตลาดมาแรกๆอะมันจะเป็นอย่างนี้แหละ นะครับ ผมมองว่ามันไม่ได้ต่างอะไรกับตอน TNR ไม่ได้ต่างอะไรกับตอน TKN อ่ะ TKN นี่ขนาดเป็นพวกของกินของใช้นะ อารมณ์เดียวกันเลยนะครับ เข้ามาได้เงิน เข้ามาในตลาดได้เงิน ได้เงินมาส่วนหนึ่งเอาไปเฉงนี่ อีกส่วนหนึ่งเอาไปทำอะไร เอาไปขยายกำลังการผลิตเห็นปะ story เดิมนะครับ เอาไปขยายกำลังการผลิตครับ เพราะอะไรครับ มีความต้องการนะครับ มีความต้องการที่สูงมากขึ้น มี demand เกิดขึ้น ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็สามารถที่จะอะไรครับ ใหญ่ขึ้นมี economy of scale คุมอะไรครับ คุมซัพพลายเออร์ได้เชดโดผมนั่งดู STGT แล้ว นี่คุณดูหนังย้อน หนังวนนะเนี่ย หนังวนมากๆก็คืออะไรครับ ขยายกำลังการผลิตรองรับกับอุปสงค์ที่เพิ่มมากขึ้น ในขณะเดียวกันไซส์ที่ใหญ่ขึ้นก็มี economy of scale มากขึ้น ก็สามารถที่จะต่อรองกับซัพพลายเออร์ได้มากขึ้น บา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  STGT นี่ยิ่งแรงนะ ก็เพราะว่าอะไรครับ เขาเป็นลูกของ STA อุ้ยสามารถคุม supply ในส่วนของน้ำยาข้นได้เปรียบกว่าชาวบ้าน <laughs> ผมแม่งอยากจะหัวเราะให้ฟันหักตอนอ่าน มันตลกมาก สุดท้ายแล้วจุดจบของกลุ่มพวกบริษัทพวกการผลิตอย่างนี้ต่อไปก็คืออะไร 1. การคาดการณ์อุปสงค์ที่ผิดพลาด ข้อแรกไงนะ การคาดการณ์อุปสงค์ที่ผิดพลาด ข้อที่ 2 ก็คืออะไร คู่แข่งเดี๋ยวก็มา มันมีอะไรยากอ่ะ ก็ตั้งโรงงาน ตั้งโรงงานแป๊บๆใส่เครื่อง น้ำยาง แน่ใจเหรอว่าจะคุมได้ ใช่ป่ะ น้ำยางราคายางตกหาซื้อที่ไหนก็มี ถูกไหมครับไม่มีก็ไปซื้อลาว ซื้อนู่นซื้อนั่นซื้อนี่ แล้วถ้าง่ายๆแบบนี้เดี๋ยวก็จะได้เจอจากจีน แปลว่าสิ่งที่ท่านเข้าไปซื้อ สมมุติท่านเข้าไปซื้อตอนนี้ เข้าไปซื้อ PE 30 เท่า ขออภัย ถ้าใช้ earning ปีนี้แม่ง100 เท่า ถ้าใช้ earning ปีหน้าน่าจะเหลือประมาณสักตอนนี้สักประมาณ25 30อะ แล้วมันก็เกิดเรื่องตลกเกิดขึ้นก็คือตรงที่ว่าบรรดาสำนักวิเคราะห์ก็ออกมาปรับ fair value ให้กัน กลายเป็น100 110อย่างเงี้ย มันอาจจะไปถึงนะ ให้มันไปถึงเลย แต่ผมกำลังรู้สึกว่านี่คือความบรรลัยของการให้เหตุผลมาก ให้เป็น110คุณใช้ earning ปีหน้าแม่ง PE กี่เท่า PE กี่เท่าก็เปรียบเสมือนว่าคุณจะคืนทุนได้ภายในกี่ปีถูกป่ะ แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไง แล้วมันจะเป็นไปได้ไงอุตสาหกรรมการผลิต เขาบอกว่าเขาจะสร้างถุงมือยางแล้วก็ทำแบรนด์ของตัวเอง ผมใช้ถุงมือ ผมต้องมีแบรนด์ด้วย ผมมันจำเป็นมากเลยนะครับ การใช้ถุงมือยางต้องมีแบรนด์ดีๆ นะครับ มันไม่จำเป็นไง นี่คือเกมต้มอีกครั้งหนึ่ง เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะมาใช้สอนในวันนี้ มันจะไม่ใช่หุ้นที่ผมจะมองเลยถ้าเวลาตลาดลง ไม่มีประโยชน์ที่เราจะเข้าไปเอา แล้วผมก็เจอขาใหญ่ เจอขาใหญ่ ในวันที่ งานศพพ่อบุญธรรมผม ขาใหญ่ของหุ้นตัวนี้เขาก็มา งานศพพ่อบุญธรรม นะครับเขาก็มาถามผม ว่ามองยังไง เขาก็บอกต้องไปศึกษาดีๆนะ มันจะไปอย่างนี้อย่างนี้เลยนะ ผมก็หัวเราะ <laughs> มันก็ไปอย่างที่เขาบอกนะเขาก็รวยเพิ่มขึ้นมาเป็นพันล้านนะฮะนะครับ ผมก็หัวเราะ <laughs> นะครับ ให้ผมเข้าไปก็โดนคุณขายใส่ <laughs> นะครับ ก็ได้แต่หัวเราะ <laughs> ใช่ป่ะ นะครับ คือมันตลกไงครับ คือ story มัน story เดิมนะครับเขาก็เล่าให้ผมฟังว่าโหเขากล้านะ เอาเงินรอบนี้มาก็จะขยายกำลังการลงกำลังการผลิตเพิ่มมากขึ้น มันก็ story เดิมเวลาเราอ่านเกมพวกนี้นะครับ มันไม่มีอะไรมากหรอกใช้หนี้บางส่วน ลงทุนทำโรงงานเพิ่มนะครับ เพราะอะไรจะมีอุปสงค์เพิ่มบาบาบานะครับ ไม่ใช่แนวทางการที่จะสอนในวันนี้นะครับ